สวัสดีครับ เบรกสะบัดคลัทซ์เสียเกียร์หลุด เพลาสะดุดเครื่องหักสลักหาย หัวเทียนอ่านยางแฟบแหนบตาย ไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังครับผมวันนี้มาคุยกันเรื่องว่าถ้าเกิดว่ารถเสียกลางทางขึ้นมาฮะประกันเคลมได้ไหมฮะต้องบอกกันตรงๆก่อนว่า รถที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุอะครับแบบนี้เคลมไม่ได้ครับ ยกเว้นว่าในลักษณะของการขับรถเข้าไปชนต้นไม้หรือชนเสาอย่างเงี้ยฮะเกิดอุบัติเหตุแบบเนี้ยเคลมได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นมาทำยังไงฮะ สมมติว่า กลางทางแล้วเกิดสตาร์ทไม่ติดขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะเรามีในการที่เกิดเรื่องขึ้นมาเราก็โทรหาฮะหนึ่งเวลาเราโทรหาก็คือว่าโทรหาโบรกเกอร์หรือว่าโทรหาบริษัทประกันที่เรารับทำนะฮะ เขาจะ พอจะหาวิธีการได้ครับอย่างผมเนี่ยฮะเจอบ่อยฮะทางลูกค้าโทรเข้ามาฮะขอรถลากหรือว่า ขอความช่วยเหลือฮะแล้วก็คือข้อ2เนี่ยที่จะพูดถึงก็คือว่าบริการช่วยเหลือฉุกเฉินของบริษัทฮะอย่างเช่นบริษัท MSIG ที่ผมรู้จักนะฮะเขาก็จะมี โทรเข้าไปครับก็จะมีคนปรึกษาครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฮะบริการเติมน้ำมันให้ด้วยครับเวลาถ้าเกิดเหตุครับยังไงก็ขอบคุณครับ